ได้ยัง
เลย
เลยนะ มาเร็ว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  มาเร็วเร็วเร็วมากินข้าวแล้วลูกเร็ว ออกมาก่อนออกมาก่อน มาเดี๋ยวแป๊บนึง ไป ไปเร็วเร็วมานี่มานี่นะมา อย่าทะเลาะกันนะ มามาเดี๋ยวแมวให้เจ๊ก่อนแป๊บนึง เจ๊ก่อน ถอยถอย
ป้าแมวมาตรงนี้ใกล้ๆนี่นี่กลางๆนี่หน่อยมันไกลเกิน เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดิน เดิน มามานี่ลูกมา นี่นี่ทางนี้ลูกมา มามานี่ลูกมาแล้ว แอะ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  ห้ามมีเสียงห้ามมีเสียง ห้ามมีเสียง มา เข้าข้างใน พากันวิ่งเข้าข้างใน ก็ได้ช็อต
เอานี่คุยได้คุยกับ อันนี้ได้ เออเออแฟน
คุยได้ อ่ะ โอเคนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง อ๋อ ก็นี่แหละ มื้ออาหารเช้า มีอาหารเสริมปลากระป๋องด้วย เพราะว่าเหมือนมันจะไม่ค่อยกินข้าวกัน ใส่ไก่ก็แล้วใส่ปลาก็แล้ว เขาคงจะเบื่ออาหารกัน ก็เลยต้องเสริม เดี๋ยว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 
นี่นะครับกิจวัตรประจำวันของป้าแมวนะครับให้อาหารน้องๆนะครับ
เดี๋ยวก่อน จ้ะก็ให้อาหาร ทุกเช้า
ทุกเช้านะครับ
ทุกเช้า
เวลานี้นะครับเวลาสิบโมงกว่า
จ้ะ สิบโมง
สิบเอ็ดโมงกว่าๆนี่นะครับก็จะมาให้อาหารน้องๆกัน
ขาเป็นอะไรนะอันอัน ฮะ
มีอยู่ในคอกนี้ทั้งหมดอยู่ สองร้อยนะครับเกือบสองร้อยตัว
จ้ะ
ทำหมันทุกตัวนะครับ
นี่ไงนี่ไงนี่กำลังให้รอ เย้ นี่มานี่ลูกอันอัน
นี่นะครับ เขาจะกินกันเป็นระเบียบแบบนี้นะครับอยู่กันเป็นโซนๆนะครับ เราจะทำเป็นโซนๆให้อยู่แบบนี้
ลา เนี่ยนะ
นี่นะครับ เป็นหลังๆเป็นโซนแบ่งโซนแบ่งหลังให้อยู่นะครับ ส่วนตัวที่อ่อนแอก็จะอยู่ในกรงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวที่แข็งแรงเขาจะกัดนะครับกรงแบบนี้นะครับ
ไป
นี่นะครับ ตัวไม่แข็งแรงก็จะอยู่ในกรงนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวแข็งแรงมันจะกัดเอานะครับ
ไป
จะอยู่ในกรง
ไป
นะครับ
โอ้หมดเกลี้ยงเลยเหรอ เก่งปะล่ะ เดี๋ยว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 
อย่าเดินตามแม่เขาไปทุกที่นะครับ
มายังไม่หยุดไงเดี๋ยวพอเทหมดเดี๋ยวเขาก็หยุดวิ่งกินกันละ เผื่อมันมีตอนไง ก็เลยนึกว่าเออมีในถังมีตอนไหม มาลงมา พี่มอสสิลูก เผื่อในถังมีตอนไง รับเด็ก รับเด็ก อ่ะต้องรับเด็ก เร็วๆ สาว
ใครที่สนใจจะช่วยเหลืออาหาร ข้าวสารอาหารเม็ดได้เลยนะครับ
ไป อีหู อีหู
นี่นะครับ แบ่งโซนให้กันอยู่แบบนี้นะครับ
เกมเกม เดี๋ยวมาแป๊บนึงลูก ตรงนี้หมดใช่ไหมเดี๋ยวนี้เติมเติมเติม
ข้าววันละกระสอบนะครับ หุงกันข้าวใช้กระสอบสองกระสอบครับ หุงใส่ปลากระป๋อง หุงใส่ผัก
โอ้เยี่ยมเลย โอ้ทำไมเก่งเพราะว่าวันนี้ข้าวหมดเด้อ
ครับ กินเสร็จเขาก็จะพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ
เดี๋ยวพี่วันอาทิตย์เดี๋ยวนี้ไปให้ลูกแป๊บนึง
แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นชุดเฝ้ารถนะครับ อยู่เฝ้ารถประจำนะครับ เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งถังนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ตรงท้ายๆหน่อยนะครับ
ตรงโน้นมีสิบตัวไงข้างหลังสุด
นี่นะครับ
ข้างหลังสุดมีสิบตัว
นี่นะครับ
นี่คือแต่ละมื้อ เหนื่อยหน่อย ไปลูกไป
ดูหมากินข้าวกันนะครับ หมาที่ป้าแมวเลี้ยงนะครับ ป้าแมวเลี้ยงหมาจรจัดนะครับ หมาพวกนี้เป็นหมาที่เจ้าของเขาทอดทิ้งมานะครับ บางคนก็ฝากดูแลมา แต่ว่า ระยะเวลาผ่านไปก็หลงลืมนะครับ ก็ทิ้งขว้างไปนะครับ
มามามา มาลูกมา
นี่นะครับ
มามา
ดูนะครับ
มานี่มานี่เร็วๆไม่ทะเลาะกันมากินข้าวอ่ะ
ใครที่มีกำลังจะมาช่วยเรื่องทำ รั้วก็ได้นะครับ รั้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ทำจากไม้นะครับ
ไปอีหมูอีหมูไปกินของมึง กินของแกงเลย ไป
นี่นะครับ มาช่วยทำรั้วได้นะครับรั้วก็ยัง
ไปเลย
ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับลมพายุมาก็พัดปลิวนะครับพังนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น คอกที่เลี้ยงหมานะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีรั้วเป็นสังกะสี แปะกับด้วยไม้นะครับ อยู่ตรงเขื่อนนะครับห่างไกลจากบ้านผู้คนนะครับไม่มีผู้คนอาศัยอยู่นะครับบริเวณนี้ นี่นะครับ มีพื้นที่ให้เขาวิ่งเล่นนะครับ นี่นะครับ บริเวณ ข้างหลังนู้นก็จะเป็นสระน้ำนะครับให้ปล่อยลงไปเวลา จากการไปเล่นน้ำนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อน สุนัขค่อนข้างจะร้อนนะครับน้องๆก็จะร้อนนะครับ บางส่วนหลังคาก็เป็นสังกะสีนะครับบางส่วนก็ยังเป็นหญ้าคาอยู่นะครับ ยังไม่มีงบประมาณที่จะมาเปลี่ยนนะครับ ใครที่พอจะช่วยเหลือได้ก็เข้ามาช่วยเหลือได้นะครับนี่ก็อีกอีกโซนหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อยู่กันหลายโซนนะครับ นี่นะครับ ใครที่ใจบุญมีความเมตตานะครับก็เข้ามาดูได้นะครับ คอกอยู่สระแก้วนะครับตาพระยาอำเภอสระแก้ว จังหวัดสระแก้วครับอำเภอตาพระยานะครับนี่นะครับ บางจุดน้องๆเขาก็พังนะครับพังรั้วออกมาก็ซ่อมแซมกันอยู่นะครับ ใครที่อยากจะเข้ามาช่วย ทำรั้วจิตอาสาได้นะครับ ไม่มีไฟนะครับที่นี่ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์ให้น้องๆนะครับ ที่ตรงนี้เรามีอยู่สิบไร่นะครับแต่เราทำไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม ทยอยทำไปนะครับเรื่อยๆนะครับ ไม่มีเงินนะครับทำ ใครที่มี เงินมีใจกุศลมาร่วมสร้างกันนะครับ นี่นะครับ บริเวณรอบๆครับตอนนี้ก็กินข้าวกันเสร็จแล้วครับก็อยู่ช่วงพักผ่อนแล้วครับ น้องหมาพักผ่อนกันตาม อัธยาศัยเลยนะครับ นี่นะครับ โซลาร์เซลล์นะครับนี่นะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ อิ่มแล้วก็จะ เข้าตามที่ต่างๆนะครับพักผ่อน ส่วนที่ยังไม่อิ่มก็กินต่อ นี่ครับ
อิ่ม ถ้าเหลือนี่หมายถึงว่าอิ่ม คือเหลือล่ะ เหลือนี่คืออิ่ม
นี่ฮะช่วงนี้หน้าร้อนนะครับหมาก็จะร้อนนะครับบางตัวก็ลงไปแช่น้ำ
เดี๋ยวเราปั๊มน้ำ เดี๋ยววันนี้เราจะดึงน้ำขึ้นมา แล้วก็เล่นกัน
มีโอกาส มานะครับมาให้อาหารน้องๆหมาน้องแมวที่ ข้างเขื่อนได้นะครับ
พี่น้อง สองพี่น้องตำบลโพคานอำเภอตาพระยา
ใครยังไม่รู้ว่าที่อยู่อยู่ตรงไหนก็ดูได้จากเพจนะครับที่อยู่เราลงไว้ให้ในในเพจนะครับ มาดูในเพจได้นะครับ นี่นะครับมาดูความเป็นอยู่ได้นะครับตอนนี้ต้องการข้าวสารอาหารแห้งจำนวนมากมายนะครับ นี่นะครับ ห่างไกลบ้านผู้คนนะครับก็ ไม่มีปัญหาเรื่อง ร้องเรียนนะครับ นี่นะครับ เราจะมีทั้งหมดอยู่ห้าโซนนะครับตอนนี้กักไว้ทำเป็นห้าโซนนะครับ ทุกตัวทำหมันหมดแล้วนะครับมีวัคซีนทำหมันฉีดยา นี่นะครับ กินอิ่มแล้วก็จะพักผ่อนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นอนนะครับ อ้วนนะครับทุกตัวอ้วน นี่นะครับ ยังไงใครที่สนใจจะช่วยเมตตาป้าแมวก็มาได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ เดี๋ยวจะให้เบอร์ที่อยู่ตามนี้นะครับ ก็ขอจบ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
เร็วเร็วเร็วมากินข้าวแล้วลูกเร็ว เอามาก่อน